เอาไหมผมน้อยเครื่องผม เอาแต่เครื่องมาดึงครับดึง ดึงขึ้น จ้า โอ้ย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 
โอ้ย ตกนี่นะพี่แอน
โอ้ยไม่ต้องดูครับ ราคา5,000 กว่าบาท
นี่
อย่าลุงอย่า
เครื่องราคา5,000แต่ว่าวิวหลักล้านครับ
อย่าลุง
เอาจริงๆ
ก็มีคนบอก
5,000 กว่าบาท
เจ้าของร้านบอก
เอาขาตั้งออกเดี๋ยวพี่แอนออกไม่ได้
5,000 กว่าบาท ไม่ได้รังเกียจนะครับไม่ได้รังเกียจแต่ว่า
ต้องไอ้
ต้องป้องกัน
ครับผม ถูกต้องแล้วครับผม
<laughs> แย่งกันพูด
ของเฮานี่ใส่อยู่ใส่บัน
คุณพี่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
เอ๊ะเขาโหลดยังไงมันเนี่ยโหลดคลิป
อ้าวอ้าว
เอามาปิด
ก็คุณลุงก็เก็บไว้สักเดือนหนึ่ง
เอานึกว่าลุงจะเก็บ
ไปดู
พอดีครับ
ผมก็ว่าจะเก็บไว้แต่คงไม่ทำแบบเจ้าดอก
เดี๋ยว โอ้
โอ้นี่ว่ะ
อ้าวลุงบอกว่าเดือนหนึ่งลุงบอก
พี่นัท สอนลุงซินะ
เอาลงไปตรงไหนนะมา
ตรงกลาง
มาบอกหน่อย นี่ตัวนี้คลิปจะโหลดคลิปตัวนี้ต้องเข้าตรงไหน
นี่นะอย่าบังจออย่าหันตูดมา
ไม่ต้องนั่งใกล้ก็ได้มานั่งใกล้ก็ได้
เอาออก แกเล่นเฉยๆดอก
เข้ายอท็อป เข้ายอท็อปที่ไหนคะ ยอท็อป
ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณเด้อพี่น้องเลยนะครับขอบคุณคุณลุงที่เพิ่นเมตตาไทยบ้านนอกนะครับเป็นห่วงเป็นใยตลอดนะครับผม
กดตัวกลาง อัปโหลดนะคะ ตัวนี้นะ กดแช่ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
ทีเดียว
ตั้งชื่อ
ก๊อฟนะคะพี่ก๊อฟสวัสดีค่ะ
แล้วทำไงคะถัดไป
ก็ขอฝากพี่น้องที่แวะ
ตั้งชื่อ
ครับผมก็
เข้ามาเยี่ยมมายามช่องไทยบ้านนอกเด้อด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ยังขาดอยู่ประมาณ 1,400 1,500นะครับจะครบประมาณ40,000นะครับผมก็ขอฝากพี่น้องกดติดตาม เป็นกำลังอกกำลังใจให้เด้อพี่น้องด้วยนะครับ
พี่ลงยังพี่
โอ้พี่นัทเต็มจอเลยอ่ะ
ติดเหลืองจริงด้วย
ทำตัวผอม
ติดเหลืองอ่ะ ลุงติดเหลืองอ่ะ ลุงใส่เสื้อสีเหลืองอ่ะ ติดเหลืองจริง
ครับ โอ้ย โทษนะ
โอ้ยมันหนังสือธรรมะอย่างดีได้เนี่ยเดี๋ยวนะขอเบิ่งกัน โอ้สุดยอดเลยตัวนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยังไม่ได้อ่านเอาไว้ติดที่กระเป๋าไว้
ครับผม ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม
เราต้องแปลกๆดิ
ใช่ไม่ต้องกินร้อนๆน่ะ
ได้
แต่ไม่รู้ลุงจะกินหรือยัง
ก็ต้องทำใจ
กินชิ้นเดียว ไม่ต้องสั่งชิ้นเลย
อ่ะ พี่หนูนามันจะกินกล้วยแล้วนะ
อืม
เอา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 
ยังไม่ได้นะต้องไปดูในคลิปค่ะ ต้องไปดูในคลิปค่ะ
โดนไหม
จ้า ก็ของยูทูบเบอร์ด้วยต้องไปเสียภาษีใครที่เป็นยูทูบเบอร์ใครที่มี รายได้ หรือว่าใครยังไม่เป็นรายได้ก็ต้องไป
ตั้งกล้องอยู่
ไปลง
โอ้เข้าใจแล้ว
ถัดไป
แต่ว่ามันจะมีอีกที่สมกรนะแม่นะกับการที่ลงของ YouTube
ไม่ได้มาเพื่อเด็ก
ที่พี่เน่งบอกเนาะพี่เน่งเนาะ
ไม่ต้อง พอ
มันมีสองแบบเนาะ
อืม
ใน YouTube ที่เสียที่อเมริกาอีก
จะไม่ต้องได้ไงครับ
ของหนูมันตั้งไว้แล้วไง
แบบหนึ่งเนาะ
ลุงไม่ตั้ง
มันต้องได้ตั้งใหม่เครื่อง5,000น่ะมันต้องได้ตั้งใหม่ตลอด
เป็นกำลังใจให้พี่แอนขอบคุณมากค่ะ
โอ้เครื่อง 5,000 โอ้ยจะเชื่อใช่ไหมเครื่อง5,000ลุง
ต้องรอให้มันโหลดเสร็จกันไหม
ใช่ให้มันเต็มวงกลมเนี่ยแล้วก็เสร็จ
อันนั้นของอเมริกา ที่พี่หนิงเขา
ใช่
ต้องถ้าตอนไม่เต็มเลย
ทำ
ใช่
ไปไหนก็ไป
ไปไหนก็ไป
นี่ยังไม่ได้ทำเลย
เอาไปไหนก็ไปตั้งไว้ก่อน
อันนี้ของ
ของหนูยังไม่พี่เน่งบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนพอดีมันมี
ตั้งไว้ก่อนใจเย็น ตั้งไว้ก่อน เราไปไหนก็ไปเลยเสร็จแล้วไม่โทรศัพท์เครื่อง5,000 ไม่เอามาทางนี้นะ
เดี๋ยวให้พี่เน่งทำให้ เปอร์เซ็นต์ที่ ทำเสียภาษีที่ต่างประเทศ
ไวมากเลยใกล้จะเต็มแล้ว
โอ้โห ลุงขนาดนั้นเลย
ของหนูยังไม่ได้ทำ พี่เน่งบอกว่าเดี๋ยวค่อยมา
หนูยังไม่ถึงไหนเลยลุงจะเต็มได้ไง
ซุ่งแหลซุ่งแหล
แต่ว่า
ยังไม่ได้เช็ค
ซุงแหล่
ของพี่
พี่
ซุงแหล่
ลุงเสื้อเหลืองนะ
ไม่ เบอร์ทุกคน
ไม่ใช่ซุ่งแหลตอ
เสื้อเหลืองแถว
ลุงบอกว่าเดี๋ยวค่อยมา
มันเล็กไป
อ๋อตอนไม่ได้ไปเอาซุงเลย
ตอแหลมันเล็กไปซุ่งแหล
เอาซุงแหล่เลยนะ
<laughs>
สับใหม่ได้ยินไหมใครได้ยินไหม
นะ
ซุงแหล่ซุงแหล่ซุงแหล่
เอาถาลองไปด่าใครบอกตอแหลด้วยเนี่ยนะเขา
สั้บใหม่นะ เขาโกรธใช่ไหม
โกรธเลยนะถ้าบอกซุงแหลเขาจะคิดอยู่สักพักหนึ่งอ่ะเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
อะไรวะอะไรวะซุง
มันว่าอะไรวะ
ซุงแหล่มันคือ
สารัก
อะไรว่าซุงแหล
อะไรวะ
สวัสดีค่ะพี่ MUNG ขอบคุณ
เอาซุงแหล่มันคืออะไรวะเนอะ
เขาจะคิดอย่างนั้น
มากค่ะ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะพี่คุณสมภพสวัสดีค่ะวันน้ำวันมาแล้วนะ
โตเหลนี่โอ้ยังไม่โตเหรอ
ใช่
อันนี้ซุงเหลอะไรวะซุง
ซุงแหล่มันคืออะไร
หนูลงคลิปยัง
ใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะเร็วมากเลยอ่ะ
ลุงอย่ามั่ว ไหนดูดู
ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้จริงๆทำไมมันเร็วงั้นอ่ะ
เครื่องละ 5,000
สมราคาเครื่องค่ะ
เครื่องละ สมราคาเครื่อง5,000 จริงๆเนาะ
ซื้อโตได้ไหมอ่ะสัก500
ได้ครับได้ได้
ได้ไหม
ได้
มา
เอาไหมสนใจไหม
พี่นัดจ่าย
ฮะพี่
ได้ได้ได้แต่เคสมันนะ
ถ้าเคส
ได้แต่เคสนะฮะ
สวัสดี FC 109 ท่านนะคะสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้ว
เคสมันไม่เอา เคสมันแกะออกหมดแล้วมันร้อนใส่เคสไม่ได้
เยียบเยียบเยียบ
โอ้ถึงว่าเราพวกเจ้าเวลาพวกเจ้าจะทำคลิปแต่ละคลิปมันช้าเนาะ
ช้าลูก
มันเป็นนี่อย่างนี้เอง
ขนาดเหมือนกระต่ายกับเต่าอ่ะเต่ายังอยู่นี่เลยกระต่ายไปนู่นแล้วจะถึงแล้วเนี่ย
ยิ่งอัดเวลานานๆยิ่งกว่าจะอัพได้ลุง เน็ตมือถือไม่ได้กินนะครับ
อืม
ต้อง Wi-Fi วิ่งหา
เรื่องอะไรไม่เข้าใจ
โอ้พูดลุงพูดเมื่อกี้แหละ
อ๋อซุงแหลมันเป็นเ
เด้คลิปค่อยนะอัพโหลดเสร็จแล้ว
ตุ้งแหล
รื่องการเบี่ยงคำพูดเฉย
ใครจะเข้าไปดูก็ไปเด้อ
FC ค่ะลงคลิปไปแล้วนะคะ
ซุงกับตอมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
ก็อย่าลืมไปดูคลิปที่แอนลงคลิปให้
ซุงแหลเขาเรียกซุง
แค่พูดให้มัน
กับลุงนะคะ
แหลศัพท์
ค่ะก็ FC ไปดูคลิปให้ด้วยนะคะ FC เนาะนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
เป็นศัพท์ที่ใช้คำสุภาพยิ่งขึ้น
เนี่ย130แล้วค่ะแอนขอบคุณมากค่ะ ก็จะมีคลิปหนึ่งนะคะ ที่กำลังโหลดอยู่นะคะ จะมีคลิปที่สองนะคะ ลงไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยบทจะจบ
อันนี้ก็จะ
ช้าเหลือเกิน
แรกนะคะ ที่ยังอยู่นะคะ ยังไม่ได้
เพราะ
กำลังลงอยู่นะคะ
มันเหมือนกับงูสวัสด์เลยอ่ะถ้าหัวมาชนกันปุ๊บ ไม่รอดอะไรเงี้ยแต่เนี้ย
มาแล้วฮะ
ลุงฝนตก
ฝนตกมาแล้วฮะ นี่ก็บรรยากาศนะครับ หลังจากที่ลุงเพิ่นได้ชี้แจงนะครับ ได้ชี้แจงภาษีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ตอนนี้ลุงก็ให้พี่นัท แนะนำวิธีการลงคลิปนะครับว่าลุง แนะนำให้ทำคลิปกันนะครับ อย่า ไลฟ์สดนะฮะ
กดเองนี่มันจะได้ไม่
เดี๋ยวไปตัดเอานะมันยาวมากเลย ก็นี่ครับก็บรรยากาศนะครับ
แล้วก็ ลุงก็คุยชัดเจนแล้วเนาะ เรื่องภาษีนะครับเนาะ
ใช่
ที่ลุงไปวันนี้นะครับ
งูสะบัดหัวไม่ชนกันสักทีไม่เสร็จสักทีอ่ะ
ตอนนี้ลุงกำลังให้พี่นัทสอนลงคลิปนะฮะเป็นช่วงท้ายของคลิปนะฮะ สอนทำเมื่อกี้ลุงพาให้เราทำคลิปกันนะอย่าไลฟ์นะฮะ
โอ้ลุง
ลุงกิน
โอ้มีลุงกินน้ำด้วยนะ บรรยากาศสวยมากนะฮะ
ซีลุงกินน้ำค่ะนู่นนะคะ
โอ้
เด้อตอนสมัยเด็กนะ
ครับ
ค่ะลุงกินน้ำนะคะ
ตอนสมัยเด็กนะ ตายายบอกว่าถ้าชี้นะมือ
เป็นภาพขึ้น
โอ้ต้องระวังนะต้องระวัง
กราบนะคะ
ครับ นี่นะฮะก็บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ พี่นัทก็แนะนำวิธีการลงคลิปให้นะครับ
นี่ค่ะฝนตกนะคะนิดเดียวเองลุงกินน้ำเกิดขึ้นนะคะ
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง adisorn sakonnakhon ช่องสำรองคือช่องนุกกี้คาวาอินะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ดันๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ